อ๋อหลวงพ่ออยู่นี่นี่เองขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับมาจากสำนักข่าวเมียงพระนิวนะครับ
จะสัมภาษณ์อะไรคุณโยมนี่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 อาตมาจะฟ้องนี่นี่อาตมาโดนตรงนี้เลยคุณโยมเนี่ยเป็นจ้ำระโยม
ยังไม่ได้ถามเลยครับ
แค่อยากจะฟ้องได้ปะล่ะ อาตมาแค่อึดอั้นตันใจคุณโยมอาตมาโดนคนเดียวเลยไอ้พวกคนเสียมันช่างโหดร้ายซะจริงๆทำกับพระได้ลงคอยโยม
แล้วตอนนี้ทางหลวงพ่อได้ทำอะไรไปบ้างแล้วหรือเปล่าครับแบบเรียกร้องสิทธิ์หรือว่าฟ้องร้องอะไรแบบนี้ครับ
อืมยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยคุณโยม
แล้วคิดจะฟ้องร้องไหมครับ
ฟ้องแน่โยม
ถ้าหลวงพ่อจะฟ้องได้หลวงพ่อจะฟ้องใครครับ
อาตมาฟ้องไปแล้วที่หนึ่งเขาไม่รับเรื่องอาตมาก็ปวดหัวไม่รู้จะทำไง
แล้วหลวงพ่อได้ทำการยื่นเรื่องฟ้องไปที่ไหนล่ะครับ
อืมอาตมายื่นเรื่องฟ้องพระพุทธเจ้าไปโยม เห็นทางพระอานนท์บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาแล้วพระสงฆ์อย่างพวกเรานั้นก็ควรที่จะเดินออกมาห้ามยุ่งกับเรื่องอะไรแบบนี้
แล้วพระอานนท์เตือนท่านสักขนาดนี้ท่านเชื่อไหมครับ
อาตมาไม่เชื่อคุณโยม
อ้าวถ้าพระสงฆ์ไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อในหลักพระธรรมวินัยสงฆ์แล้วจะเรียกตัวเองว่าพระได้อย่างไร
หลอกด่าอาตมาหรือเปล่า จริงๆแล้วอาตมาอืมอาตมาอยากจะบอกกับคุณโยมว่าจริงๆแล้วอาตมาไม่ใช่พระหรอกคุณโยม
อ้าวแล้วหลวงพี่คือใครเนี่ย
จริงๆแล้วอาตมาเป็น แทแด สายรับส่วนส่วนพระนักคุณโยม
ประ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 
ตอนนั้นที่ฉันยังจำได้พวกเจ้าหน้าที่เสียมพวกเขาได้เล็งปืนมาที่ฉันตอนนั้นฉันก็ตกใจว่าวุ่นเลยทีนี้พอพวกเรามาประท้วงสร้างปัญหาแต่ละครั้งพวกเสียมไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับเราดิฉันพูดก็อยากจะอยากจะร้องไห้เฮ้ยทำไมน้ำตามันไม่ไหลไม่เป็นไร ต่อมาเจ้าหน้าที่เสียมก็ยิงใส่ฉันเนี่ยเนี่ยโดนกีฉันตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยพอลูกกระสุนยางกระทบกีของฉันฉันก็ ด้วยความเจ็บกีฉันก็เลยแหกปากลั่นป้าเลยทีนี้ แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือพวกเจ้าหน้าที่เสียมต้องมารับผิดชอบกีของฉันด้วยตอนนี้หมอเนี่ยเนี่ยที่อยู่ข้างๆฉันเนี่ยได้บอกกับฉันว่ากีของฉันระบมไปครึ่งหนึ่งแล้วใครจะรับผิดชอบกับพฤติกรรมป่าเถื่อนของพวกเสียมแบบนี้พูดแล้วอยากจะร้องไห้น้ำตาไม่ไหลสักทีวะเฮ้ย
เหตุการณ์วันนั้นผมจำได้ผมเห็นแก๊สน้ำตามันมุ่นติ้วติ้วติ้วแล้วโดนหัวคุณบาดเจ็บเลยครับมันไม่ได้โดนหัวผมแต่ผมกับวิ่งหนีแก๊สน้ำตาแล้วหน้าของผมก็ไปชนกับต้นยูคาเต็มๆต้นยูคาไม่เป็นอะไรเลยแต่หัวผมบวมบ้าบอ ตอนนี้สถานการณ์ตามชายแดนที่เขตบ้านหนองยะแก้วนะทางฝั่งประเทศกัมพูชานั้นก็คึกคืนซะเหลือเกินเพราะว่าสถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่สำหรับคนเขมรไปซะแล้วนะแล้วก็เป็นจุดเช็คอินอีกด้วยมันทำให้เราอินฟูเขมรหรือว่าเราคนเขมรทั้งหลายนั้นได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้คือจุดที่ทางประเทศไทยนั้นได้ยิงกระสุนยางกับโยนแก๊สน้ำตานะเราคนเขมรที่มาเที่ยวมาเยือนที่นี่ก็สามารถเอาไปคุยโม้โอ้อวดกับบรรดาเพื่อนๆหรือว่าบรรดาแฟนคลับได้ว่าฉันมาเยือนที่นี่แล้วนะจ๊ะพวกทหารเสียมหายไปไหนหมดกลัวฉันละสิทั้งที่ผู้คนพวกนี้เขามาก็ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วนะใครจะไปรอพวกคุณบ้าบอ อย่างน้อยก็ได้มีคอนเทนต์ไปเล่าให้เหล่าลูกเพจฟังนะว่าฉันนั้นกล้าฉันนั้นเก่งสักขนาดไหนถ้าเหล่าคนเขมรทั้งหลายชื่นชมในความกล้าความเก่งของฉันแล้วก็ add ไลน์ add เฟซมาซื้อครีมของฉันได้นะ ขายของซะเลยบ้าบอ
เฮ้อไปยืนตบยุงดูลวดน้ำกันเพื่ออะไรวะ
พี่เหมียวจะเอาอะไรกับคนบ้าคนไม่เต็มเต็งล่ะเพ่ ต่อมาทางประเทศไทยนั้นก็ได้ตื่นแล้วนะแล้วก็เริ่มเอาจริงสักทีโดยทางเพจกองทัพบกทันกระแสก็ได้โพสต์เรื่องกฎหมายเตือนเหล่าคนเขมรที่คิดจะมาก่อความวุ่นวายในราชอาณาจักรไทยแล้วทางประเทศไทยนั้นได้ประกาศกร้าวว่าถ้าคนเขมรคนหนึ่งคนใดเข้ามาก่อเหตุความวุ่นวายในราชอาณาจักรไทยต่อไปนี้พวกคุณจะโดนจับกุมนะจ๊ะพร้อมกับแจ้งโทษทัณฑ์ว่าจะโดนอะไรบ้างที่จะโดนก็คือหนึ่งเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีแล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือ สองล้านห้าแสนสองหมื่น เลียวนะส่วนข้อที่สองนั้นก็คือหากเราคนเขมรทำลายทรัพย์สินทางราชการไทยอย่างเช่นลือลวดหนามคนเขมรที่ทำการลือลวดหนามนั้นจะโดนโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือได้โดนโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือถ้าคิดเป็นเงินเขมรก็ประมาณ สิบสองล้านหกแสนเลียวนะ
โอ้โหเป็นล้านเลยเหรอเพ่ พูดมันเยอะแต่จริงๆแล้วมันแค่ล้านเดียว
แล้วก็ข้อสามถ้าคนเขมรนั้นทำการลักทรัพย์สินทางราชการอย่างเช่นคนเขมรได้เอาลวดหนามของไทยไปชั่งกิโลขายแล้วก็เอาเงินจากได้จากชั่งกิโลขายเอาไปซื้อเบียร์เมาแป้ตามชายแดนกันนะนะต่อไปนี้พวกคนเขมรที่ลักทรัพย์ทางราชการไทยจะโดนจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดปีหรือปรับเป็นเงินตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือตีเป็นค่าเงินเขมรก็ประมาณ สิบสองล้านหกแสนเลียวถึง สิบเจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นเลียวนั่นเอง ข้อที่สี่ถ้าคนเขมรคนไหนทำร้ายเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บคนเขมรคนนั้นจะได้โดนจำคุกสองปีหรือปรับเงินไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือถ้าตีเป็นเงินเขมรก็ประมาณห้าล้านสี่หมื่นเลียวนะ
โอ้โหปรับเยอะสักขนาดนี้เราคนเขมรที่ทำผิดจะไปข้อฐานกี่ปีถึงจะได้เงินเสียค่าปรับเยอะสักขนาดนี้วะ
พี่เหมียวเพ่คนเขมรที่ขอทานที่กรุงเทพแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งนี่เงินแค่นี้เองเพ่
จริงหรือวะ
โถพี่เหมียวเพ่ไปดูตามสะพานลอยในกรุงเทพสิเพ่ได้ตังค์เป็นฟ่อนๆเลยนี่
เออไอ้ซ่องเราไปขอทานกันไหม
เอาเลยเพ่
เฮ้ยกูพูดไปงั้นละห้ากะลาแป๊บ
แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ห้าหากคนเขมรกระทำการใดๆที่กระทบเอกราชของไทยคนเขมรคนนั้นจะต้องโทษประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตเออนะแล้วถ้าคนเขมรคนไหนทำครบห้าข้อนี้คนเขมรคนนั้นก็จะแจ็คพอตแตกแล้วก็รับของรางวัลไปเลยนั่นก็คือโทษจำคุกสิบหกปีถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตเลยนะต้องดูก่อนว่าคนเขมรคนนั้นเมียงพระแค่ไหน แล้วก็ปรับเงินเป็นเงินไทยจำนวน สามแสน บาทหรือ สามสิบเจ็ดล้านแปดแสนเลียวนั่นเองถ้าคนเขมรคนไหนอยากจะแจ็คพอตแตกก็เชิญลองดูได้นะเออ
เออว่าแต่เขาจะกล้าหรือเปล่านะ
พี่เหมียวหมายถึงคนเขมรที่จะกล้าทำผิดในประเทศไทยเหรอเพ่
เฮ้ยกูหมายถึงเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยจะกล้าจับเข้าหรือเปล่านะ พอดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วการกระทำของพวกคนเขมรถ้าเอาข้อกฎหมายจากเมื่อกี้นี้เอามาใช้จริงๆสงสัยจะต้องจับพวกเขมรพวกนี้ยกตีเลยมั้ง แล้วคนเขมรตีนี้ก็ตีใหญ่ซะด้วยสองถึงสามร้อยคนเลยมึงคำถามก็คือถ้าจะจับจะจับยังไงหมดวะนะ แล้วถ้าจับมาเยอะสักขนาดนี้เป็นร้อยคนจะเอาไปขังไว้ที่ไหน แต่ทางเราก็สนับสนุนนะทำสักทีเถอะจับสักทีปรับสักทีเอาเข้าคุกของประเทศไทยสักทีถ้าเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยทำอย่างที่พูดได้แล้วก็เอาใจคนไทยไปเลยแล้วเมื่อกี้นี้ไอ้ซ่องมันฝากกระซิบผมมาบอกว่าเน้นการกระทำเป็นหลักดีฟ้าอย่าพูดเยอะเสียน้ำลายบ้าเบอ
สองยังไม่ได้พูดอะไรเลยเพ่ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
ไอ้พวกเสี่ยมมารับผิดชอบกีของกูด้วยเฮ้ย